ของดให้สัมภาษณ์สื่อทุกช่องทุกรายการทุกช่องทางเพราะว่าเจ้าตัวและทีมงานไม่สะดวกให้สัมภาษณ์นะครับแล้วก็อยากให้ผัวเมียเขาได้เจอกันแล้วก็ได้คุยตกลงกันก่อนนะครับผมอ่ะจากเรื่องเล่าประเด็นที่เฮาได้รับรู้เมื่อวานนี้นะครับประเด็นของคุณแม่แพรวพราวแสงทองกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอดบิ๊กนะครับหลังจากที่ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับสามีของคุณแพรวพราวแสงทองนี่ได้โพสต์ถึงเรื่องเล่า ไล่ย่าวถึงเรื่องเล่าต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับโดยทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นโพสต์บอกว่าพูดถึงความซื่อสัตย์ต่อคนที่ผมรักผมก็ถวายหัวใจให้มาโดยตลอดทุกวินาทีผม เพราะผมรู้ว่าผมมาจากที่ไหนและกำพืชผมเป็นใครแต่สิ่งที่คอยได้รับตอบแทนคือความเจ็บปวด ถ้าไม่เป็นผมคงไม่มีวันเข้าใจ อ่าผมไม่อยากเป็นแบบนี้เพราะผมรักเขามากผมก็เจ็บจากเขามาก และนี่ และนี่เป็นรักแรกและเมียคนแรกผมพยายามสร้างพยายามสร้างครอบครัว ให้สมบูรณ์แบบที่สุดในแบบของผมไม่ว่าจะทำอะไรก็นึกถึงหน้าลูกๆเสมอจนตอนนี้มัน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 เหมือนระเบิดที่นับเวลาถอยหลังบางทีคนเราไม่ใช่ปูนไม่ใช่เหล็กที่จะทนได้เสมอผมอาจจะไม่ดีพอสำหรับเขา ก็ยอมรับเพราะเราอายุน้อยและอาจจะไม่เพอร์เฟกต์สำหรับเขาแต่ผมไม่เคยคิดนอกใจเขาเลยแม้แต่สักนิดเดียว มีแต่ก้มหน้าก้มตาทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัวเพื่อคนข้างหลัง มันผิดที่ผมยังอายุน้อยและ ผมไม่ดีเท่าที่เขาต้องการ แล้ววันนี้สิ่งที่ผมได้รับตอบแทนจากความซื่อสัตย์คือแล้วเพิ่นกับไซ question mark นะครับแล้วบักผู้แล้วบักผู้ชายคนนั้นมันเป็นใครมันดีแค่ไหนปล่อยให้มันมาหยามน้ำใจผมถึงขนาดนี้ทำไมไม่นึกถึงหัวอกผมบ้างและปล่อยให้มันลอยหน้าลอยตาจนวินาทีนี้ปล่อยให้มันมาเหยียบศักดิ์ศรีของความเป็นผัว และพ่อของลูกหรือแม้กระทั่งความเป็นผัวของหัวหน้าวง บักผู้ชายคนนั้นมันก็ไม่มียางอายไม่มีความเป็นลูกผู้ชาย ก็รู้อยู่ว่าเขามีลูกมีผัว ทำไมถึงไม่ยอมถอย ถ้าผมไม่ดีตรงไหนบกพร่องตรงไหนสอนผมสิบอกสอนผมสิผมพร้อมที่จะแก้ไข ทุกสิ่งเพื่อคนที่ผมรักที่สุดวงเล็บเพื่อครอบครัว ทำไมทิ้งกันไว้กลางทางแบบนี้ลูกสองแล้วนะ มันไม่ใช่การแก้ปัญหาที่แท้จริงหรือเปล่าที่คุณปล่อยให้คนที่สามเข้ามาทำร้ายครอบครัวของเรา วงเล็บคนคนนี้บอกเลยกินบนเรือนขี้รถบนหลังคาสุดท้ายนี้แสงทองฟินแลนด์มันก็คือส่วนหนึ่งของตัวผม ทุกอย่างมันต้องเดินหน้าต่อและพัฒนาต่อไปเพื่อคนข้างหลังปลอผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์วงเล็บสถานะความเป็นพ่อแม่ก็ยังอยู่เหมือนเดิมตลอดไปนะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มันก็ได้โพสต์โพสต์นี่เนาะแล้วหลังจากนั้นนะครับแม่แพรวพราวแสงทองกะได้ออกมาโพสต์เหมือนกันนะครับบอกว่า เหยียบฉันให้จมดินไปเลย อ่าถ้ามันทำให้เธอมีความสุข ถ้าคิดว่า มันเป็นผลดีกับลูกเด็กตาดำๆที่กำลังเติบโตขอบคุณที่ยังมีบางคนมองเห็นเหตุผลและเชื่อมั่นในตัวผู้หญิงคนนี้ฉันไม่ใช่คนดีร้อยเปอร์เซ็นต์แต่กูกับบริซัวพ่อจะทำลายครอบครัวอ่าและเหยียบย่ำคนในครอบครัวหรือพูดให้ตัวเองสูงขึ้น และเหยียบคนอื่นให้ต่ำลงนี่หรือคำว่าลูกผู้ชาย ต่อไปนี้อะไรจะเกิดให้มันเกิดแต่จงจำไว้ว่าผู้หญิงมันจดจำทุกเหตุการณ์ อ่ามันอาจจะไม่เคยพูดแต่มันสะสมทุกอย่าง อย่าคิดว่าตัวเองทำถูกทุกอย่างเสมอไปฉันก็คนมีความรู้สึกเจ็บเป็น โพสต์เดียวและโพสต์สุดท้ายที่จะพูดวงเล็บเพราะลูกคือหัวใจของฉันนะครับนี่เป็นโพสต์ของแม่แพรวพราวแสงทองเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นจะโพสต์บอกถึงเรื่องนี้เป็นครั้งเดียวนะครับแล้วก็พอมีแคปชั่นนะครับผมเหมือนเป็นการแชร์ข้อความออกมานะครับบอกว่า อดทนมาหนึ่งร้อยครั้งพอถึงครั้งที่หนึ่งร้อยหนึ่งทนไม่ไหวก็เลยกลายเป็นคนร้ายในสายตาคนอื่น สุดท้ายไม่มีใครมองเห็นความเจ็บปวด หนึ่งร้อยครั้งที่ผ่านมานะครับแม่แพรวพราวแสงทองกับโพสต์แบบนี้นะครับแล้วเมื่อคืนนี้เนาะแม่แพรวพราวแสงทองกับวงแสงทองฟินแลนด์เพิ่นก็แสดงอยู่ที่ อ่าวันนี้นะครับวันนี้มื้อนี้เนาะวันที่ยี่สิบสองแสดงอยู่ที่ตลาดกินซ่ารังสิตนะครับกับทางบางปูโปรโมชั่นเนาะ แล้วแม่แพรวพราวแสงทองเพิ่นก็บอกว่า มีแคปชั่นอ่ามีโพสต์มาอีกนะครับบอกว่า ถึงวันนี้ คนที่เคยรักเราจะไม่รักเราแล้วก็ตามไม่เป็นไรนะ หนูต้องสู้เพื่อลูกทั้งสองคน และลูกอีกหลายคนในองค์กรบางครั้ง เกิดปัญหาขึ้นกับองค์กรหนูจะปกป้องด้วยหัวใจของหนูมาโดยตลอดถึงวันนี้เขาจะมาเหยียบย่ำและทำลายแต่หนูต้องลุกขึ้นสู้เพื่อปกป้องทุกอย่างไว้เพื่อปากท้องของอีกหลายชีวิตสู้สิ ถึงจะสู้ด้วยน้ำตาก็ตามนะครับผมวันนี้วันที่ยี่สิบสองครับอยู่ที่ตลาดกินซ่ารังสิตแพรวพราวแสงทองเต็มวงขอบคุณพระประแดงโปรโมชั่นด้วยนะคะ แล้วล่าสุดนะครับผมทั้งคุณนีลุยนะครับหรือว่าคุณยุ้ยผู้จัดการแพรวพราวแสงทองเพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์นะครับเคลื่อนไหวถึงเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งเพิ่นบอกว่าในนามของผู้จัดการวงแพรวพราวงานพรุ่งนี้ของงดให้สัมภาษณ์สื่อทุกช่องทางทุกรายการนะครับเพราะว่าเจ้าตัวหรือทีมงานไม่สะดวกให้สัมภาษณ์อยากให้ผัวเมียเขาทั้งสองได้เจอกันและได้คุยตกลงกันก่อนอ่าและสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่อยากรู้หรืออยากให้แพรวพราวออกมาชี้แจงในเรื่องต่างๆถ้าเขาคุยกันและ เขาพร้อมเขาจะออกมาชี้แจงเองค่ะไม่อยากให้โยงหรือกล่าวโทษกันไปทั่ว ทุกเรื่องย่อมมีเหตุผลของมันนะครับทางผู้จัดการแพรวพราวแสงทองกันออกมาโพสต์แบบนี้เนาะพี่น้องอ่ะเหมือนอย่างที่ผู้จัดการแพรวพราวแสงทองบอกนะครับว่าของดให้สัมภาษณ์ของดออกสื่อทุกรายการทุกช่องทางอันนี้ก็เข้าใจเพิ่นนะครับเพราะว่าเพิ่นยังบ่พร้อมหรอกครับเพราะเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อวานประเด็นนี้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วคนก็อยากให้ความสนใจหลายเชื่อว่าสื่อทุกรายการทุกช่องทางก็อยากเข้าไปสัมภาษณ์อยากจะไปฟังเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าเพิ่นยังบ่พร้อมนะครับผมและทำไมเพิ่นพร้อมเพิ่นจะออกมาเว้าเองอ่าแล้วก็สำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับที่อยากรู้หรือว่าอยากให้แพรวพราวออกมาชี้แจงเนี่ยก็ต้องรอก่อนให้เพิ่นคุยกันก่อนให้เพิ่นตกลงกันก่อนแล้วเมื่อแม่แพรวเมื่อเพิ่นพร้อมเพิ่นสิออกมาเว้าอยู่แล้วเพิ่นเป็นคนตรงๆอยู่แล้วเพิ่นสิออกมาเว้ามาชี้แจงเองบ่อยากให้โยงกันไปต่างๆนานาไปว่ากล่าวโทษคนนั้นคนนี้นะครับทุกอย่างมันมีเหตุผลของมันเฮาก็อย่าเพิ่งไปด่วนสรุปนะครับว่าเรื่องนี้ สรุปเป็นจังใดอย่าไปโทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับเราฟังมาอย่างนี้เราก็ให้กำลังใจเขาไปก่อนเรามารอฟังบทสรุปดีกว่ามารอฟังอีกด้านหนึ่งคือแม่แพรวพราวแสงทองสิออกมาเว้าแบบใดกะฮู้นะครับว่าแฟนคลับแฟนเพลงคืออยากรอฟังคำตอบของแม่แพรวในตอนนี้เนาะอ่ะก็รอมือเพิ่นพร้อมนะครับ เพิ่นจะออกมาเว้าเองเนาะให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายนะครับให้กำลังใจทั้งแพรวพราวแสงทองและกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับอยากให้หันหน้ามาคุยกันแล้วก็ตกลงกันแล้วก็ปรับความเข้าใจกันเนาะอยากเห็นภาพที่น่ารักน่ารักเป็นครอบครัวที่อบอุ่นกลับมาเหมือนเดิมนะครับเสือแฟนคลับแฟนเพลงกะเป็นกำลังใจให้เคียงข้างแม่แพรวพราวและกับบอสบิ๊กเสมอนะครับผมนี่หลายๆคนก็พอเห็นคุณยุ้ยมาโพสแล้วหลายๆคนก็บอกว่าถูกต้องแล้วนี่ ถูกต้องแล้วนี่ลุยเจ้าเว่าถือต่างคนต่างมีเหตุผลของตัวเองอ่าคอมเมนต์นี้ก็บอกว่าคุณยุ้ยพูดดีมากค่ะอืมนี่เรื่องนี้อยู่ที่คนสองคนคุยกันปัญหาทุกปัญหามีทางออกเสมอเคารพในการตัดสินใจของทั้งสองฝ่ายนะครับอ่านี่ก็บอกว่าจริงค่ะให้ผัวเมียเขาคุยกันก่อนขอให้เคลียร์กันในทางที่ดีเพราะชื่นชอบทั้งคู่อืม นี่คนนี้ก็บอกว่าขอให้คืนดีกันเร็วๆนะคะ อ่า นี่ครับอ่ะโอเคครับผมอ่ะเป็นกำลังใจให้นะครับแม่แพรวพราวแสงทองผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับกะสู้ๆเนาะแล้วก็งานคืนนี้นะครับอยู่ที่ตลาดกินซ่ารังสิตนะครับวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์อย่าลืมไปให้กำลังใจทางแสงทองฟินแลนด์กันหลายๆนะครับสำหรับมื้อนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ